วันนี้พาทุกท่านมาซื้อหินครับมาดูรถตักโอคันบักเอฟเลย ไอ้ยักษ์ใหญ่ครับดู ผมต้องลงไปดูว่าเอาเท่าไหร่นะ โอ้สายโหด โอ้ ตักเดียวเต็มแม็กเลย อ๋อจากตรงนี้อ๋อให้จากตรงนี้ครับ เอาใหม่เอาใหม่ จอดไหม เพราะเราไม่รู้เพราะเราเพิ่งมาซื้อ ที่นี่ ปึ๊บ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  คือเขาจะเอาข้าวไปส่งภาคกลาง สุพรรณแล้วเขาก็เอาหินจากสระบุรีกลับมาด้วย ก็เลยกลายเป็น หนักไปหนักกลับก็ดีนะ ดีนะ เอา ตักจีนครับ หรือกงใช่ไหมผมอ่านถูกไหม ดักใหญ่กว่าดำผมอีกอ่ะ อ๋อใหญ่แท้ เลยดำผมเลย อ๋อมงขีมันกว้างเท่าไหร่เนี่ย อ๋อ ใหญ่มาก พอพอพอ พอพอแล้ว พอแล้วพอแล้ว ล้นเลยล้นไปฝั่งนั้นไหม มัน จะเกินขนาดน้ำหนักเกิน5 คิวด้วยนะ โอ้ใส่อีกจักหน่อยวะ ฝั่งนี้มันไม่มีไหม นิดนึงนิดนึงฝั่งนี้ไม่มี มาดูว่าผมจะซื้อเท่าไหร่ เบรกกิฟฟี่นะเนี่ย 3 เมตร 60 3 เมตร 70อ่ะปากกว้างมากเลย พอ เยี่ยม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 พอละ โอ้ฝุ่นมากเลย คล่องมากเลย สุดยอดสุดยอด ใหญ่มากดูเขาวิ่งนะ วิ่งได้เร็วมากนะ คล่องตัวดีมากเลยครับเหมือนรถเล็กเลย แต่เป็นรถใหญ่นะแต่คล่องตัว โอ้โห อ่ะเราไปชั่งดู เมื่อกี้รถผม4 ตัน 900 4 ตัน 9กับอีก10 กิโล 4,900 กิโลอ่ะ 4,910 กิโล เจ๊ยังไม่ได้ลงแต่ผมลง มาดูตอนนี้โอ้แต่หนักมากเลย ผมว่าผมต้องซื้อขาดทุนเนี่ยเลยว่าคันเนี้ย ใส่เยอะ อันนี้ก็วิ่งเร็วไม่ใช่เล่นๆนะเนี่ย จะไปหาซื้อจากไหนวะโฟล์คลิฟต์2 ล้อหน้าคู่เนี่ย ผมต้องไปทำคลิปสักคลิปแล้วเนี่ย ไปทำคลิป ไปประมูลจาก ลานประมูล ไปประมูลจากลานประมูล จากลานประมูลGSR ผมต้องไปประมูลมาสักคันละ2 ล้อหน้าคู่นะ อยากได้มากเลยตอนนี้ งานยาวๆสักหน่อยสัก3 ตันพอดี3 ตัน 3 ตัน 5มาดูว่ากี่ตัน ไม่11 ตัน11 ตัน11 ตัน 630ไม่ใช่11 ตัน11 11 ตัน 630เดี๋ยวจ่ายก่อนเอาตังมาไป ตังมาไปจ่าย มาดูว่าจะจ่ายเท่าไหร่ ซื้อหินแล้วเราก็มาซื้อทรายต่อ ส่งรถ ทรายเหลือเยอะครับช่วงนี้ ไปอยู่กับเจ้าบาไหม หลังอ่านได้มั้ง เมื่อกี้ซื้อหิน11ตัน11ตันเท่าไหร่นะ11ตัน500ใช่ไหมหรือเท่าไหร่ หมดไป 3,000 กว่า นี่ซื้อทรายครับทีนี้ รถคู่กัน สักน้อยได้ โอ้แมคโครคันนี้ทำเงินได้สุดยอดเลยอ่ะ ซื้อป้ายแดงมาตั้งแต่ผมลงคลิปตั้งแต่ 3-4 ปีที่แล้ว ได้เงินคืนไม่รู้ว่ากี่เท่าแล้วคันเนี้ย จ้าขอบคุณจ้า ขอบคุณจ้าลูกเป้ ได้แล้ว อึฟอึฟอึฟออกเกียร์สองจะกระโดดนิดนึงครับ กลับทางเดิมกลับทางเดิม เดี๋ยวพาไปดูที่เทเลย ริมคลองนั่นแหละหมู่บ้านริมคลองอ่ะ แซ่บไม่เหมือนเดิมไหม ใช้ได้อยู่นะ เดี๋ยวเขาจะบอกว่าแรงในเขต อภัยทานอีก ข้างหน้าเป็นวัด แรงในเขตอภัยทาน อีกละ ทางเข้าโรงแรมโฮมฮัก บ้านทุ่งนาเราครับ มาบอกปากมวยปากมวยปากมีแต่ขน หมา มันจะมีพันปากเป็นขนเกินหมาคนปากหมวย ซอยนี้จะแคบนิดนึงครับสวนกันยากมากนะวิ่งสวนเลนไอ้สวน วิ่ง สวนกันยาก วันนี้ทั้งวันเลยเมื่อเช้า ก็ มาเอาหัวลง เอาเสื้อเพาลงเอาเครื่องเสียยางทรัพย์สินแม่ลง แล้วก็ตอนประมาณเกือบเที่ยงก็มี FC จาก เนี่ยตามคลิปไปแหละที่ผมลงไป FC จากชัยภูมิแก้งค้อ นะครับมาเอาลิฟต์ไป หนึ่งตัวเขาบอกว่าถ้าเกิดคนที่มัดจำไว้อีกตัวหนึ่งอ่ะเขาไม่เอาก็บอกได้เลยเขาจะมาเอาครับ นี่ก็ ไปส่งโฟกลิฟต์ พอจากเสร็จจากตรงนั้นพอตกบ่ายสองก็ไปส่งโฟกลิฟต์ เขาเช่าที่เดิม ส่งโฟกลิฟต์เสร็จก็มาวิ่งหินเที่ยวทรายเที่ยว อะไรเนี่ยยังไงครับ ยังไงครับ เดี๋ยวรถดำมาแรงมากๆ
ซ้าย
ทรายสวยมากเลยดินทราย ฟังเสียงฟังเสียง หายแล้ว ก็ถือว่ายังลั่นครับ ท่อมันน่าจะเขม่าเยอะมากครับมันจอด ถ้า เอาน้ำล้างท่อสักหน่อยก็คงจะโล่งดีกว่านี้ ไปวนเลดดีไหม เลดวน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 โอ้ ตีไปเลย 3,000 นะวนเลด